สวัสดีครับโรงกลึงสันติการช่างและโคกหินตั้งต้องแทรกเตอร์ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง เก้า สี่ สอง ห้า ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หกนะครับวันนี้ทำการ นะครับจัดไฟแนนซ์นะครับสินเชื่อศักดิ์สยามนะครับสาขาอำเภอคงนะครับเป็นโรตารี่ยี่ห้อ CMT นะครับลูกค้าต้องการยี่ห้อ CMT นะครับเราจัดมาให้เรียบร้อยนะครับ ของบริษัท CMT มีข้อดีเหมือนกันนะครับข้อดีคือห้องโซ่นะครับเป็นโซ่เบอร์ร้อยยี่สิบเหมือนกันนะครับแล้วก็ใบมีดนะครับจะเป็นหนาเจ็ดมิลนะครับแล้วก็มีเรื่องการรับประกันนะครับรับประกันหกเดือนเต็มนะครับหัวเกียร์ก็เป็นระบบหัวเกียร์ใหญ่ นะครับเรามาดูฝากระโปรงฝาท้ายนะครับฝากระโปรงฝาท้ายหนาเลยนะครับ หนาสามมิลเหมือนกันนะครับแข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับเป็นของบริษัท CMT นะครับท่านใดนะครับเห็นคลิปนี้นะครับคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อเกษตรกรนะครับสามารถกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับกดติดตามให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับร้านเรานะครับโรงกลึงสันติการช่างและโคกหินตั้งต้องแทรกเตอร์นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าใส่กับรถไถรุ่นไหนนะครับยี่ห้ออะไรนะครับไปที่บ้านลูกค้าได้เลยนะครับป้ายครับสวัสดีครับคุณลูกค้าครับวันนี้ถึงบ้านลูกค้าไปที่เรียบร้อยนะครับนะครับส่งโรตารี่นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นของบริษัท CMT นะครับ ส่งให้กับคุณพ่อคุณพ่อชื่ออะไรนะครับ
คุณพี่โยกล้ำกลาง
คุณพินโย
กล้ำกลางครับ
กล้ำกลางนะครับอยู่ที่ตำบล
ครับ ตำบลเมืองนาด
ตำบลเมืองนาด
อำเภอขามสแกแสงจังหวัดนครราชสีมาครับ
ครับโอเคคุณพ่อใส่รถไถรุ่นไหนครับ
ห้าสิบแรงครับ
คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับคูโบต้า
ครับผม
แอล ห้าสิบ ใส่ได้นะครับจะเริ่มตั้งแต่คูโบต้า แอล สี่สิบห้า แอล สี่สิบเจ็ด แอล ห้าสิบ นะครับ แอล ห้าสองสองแปด รุ่นใหม่ล่าสุดใส่ได้นะครับหรือถ้าเกิดเป็นยันมานะครับสี่สิบเก้าหรือห้าสิบเอ็ดใส่ได้นะครับรุ่นอื่นๆโทรมาสอบถามเราได้นะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง เก้า สี่ สอง ห้า ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หก นะครับโทษนะครับตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะครับของ CMT นะครับเป็นการ จัดไฟแนนซ์เนาะคุณพ่อจัดไฟแนนซ์นะครับที่สาขาอำเภอคง
ครับ ครับผม
นะครับคุณพ่อใช้เงินดาวน์เท่าไหร่ครับ
สองหมื่นห้าครับ
เงินดาวน์สองหมื่นห้าพันเนาะ
ครับ
ผ่อนผ่อนเดือนละ
สามพันหนึ่งร้อยหกสิบแปดบาท
สามพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด บาทนะครับเป็นระยะเวลา
ครับ หนึ่งปีครับ
หนึ่งปีเองนะครับวันนี้คุณพ่อใช้เงินดาวน์เยอะนะครับหรือท่านใดสอบถามมีเงินดาวน์เท่าไหร่น้อยกว่านี้ได้ไหมโทรมาสอบถามได้เลยนะครับครับผมขออนุญาต แนะนำเรื่องการใช้งานนะครับและเรื่องการรับประกันนะครับ
ครับผม ครับ
ครับเบื้องต้นนะครับ โรตารี่ CMT นะครับ รับประกันหกเดือนนะครับ
ครับ
นับจากวันที่ซื้อไปนะครับ
ครับ
รับประกันหกเดือนนะครับของแถมนะครับของแถมนะครับเราจะแถม แถมสลักครบทั้งสามนะครับ นี่เป็นของตา CMT เลยนะครับยี่ห้อ CMT เลยนะครับสลักครบทั้งสามนะครับ แล้วก็ เรื่องกุญแจนะครับตัวนี้นะครับบริษัทนะครับแถมมาด้วยนะครับชุดนี้ ครบเซตเลยนะครับแถม ประแจมาด้วยนะครับแล้วก็แถมยอยปั่นมาด้วยนะครับแล้วก็แถมเสื้อจากทางบริษัท CMT นะครับ นี่แล้วก็เสื้อโคกหินตั้งต้องแทรกเตอร์อีกหนึ่งตัวนะครับรวมเป็นสองตัวนะครับแล้วก็จะมี คู่มือการใช้งานและเรื่องการรับประกันนะครับแล้วก็มี นะครับใบสินค้าเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ โอเค อีกอย่างหนึ่งนะครับที่แถมมานะครับ ที่เปิดขวดนะครับเปิดขวดนะครับ แถมมาด้วยนะครับอ่ะเริ่มต้นมา ทางห้องโซ่ก่อนนะครับ โซ่นะครับตัวนี้จะเป็นห้องโซ่เบอร์ร้อยยี่สิบนะครับ
ครับ
นี่นะครับมีน้ำมันเกียร์ใส่เบอร์ร้อยสี่สิบนะครับทุกๆสามร้อยชั่วโมงเปลี่ยนนะครับตัวนี้เป็นของบริษัท
ครับผม
CMT เลยนะครับที่ตา CMT มาเลยนะครับ นี่ครับที่ตาของบริษัท CMT มาเลยครับของแท้แน่นอนเรื่องรับประกันแน่นอนครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวตั้งโซ่นะครับ
ครับ
นะครับเราสามารถตั้งโซ่ได้ถ้าเกิดรู้สึกว่าหย่อนรู้สึกว่ายานเราตั้งได้คลายน็อตนี้ออกนะครับ
ครับ
แล้วก็หมุนเข้ามานะครับมันก็จะตึงเข้านะครับแล้วก็ขาสกีนะครับปรับตั้งได้นะครับ
โอเคครับ
สี่ระดับเหมือนกันนะครับอยากให้ลึก หรืออยากให้ตื้นปรับตามรูนี้นะครับ
ครับผม
ถ้าเกิดอยากให้ตื้นหน่อยปรับรูเดียวถ้าอยากให้ลึกหน่อยปรับสองรู
ครับ
นะครับโอเคนะครับแล้วก็มาทางด้านนี้นะครับ ฝาท้ายนะครับ ฝาท้ายนะครับ หนาแน่นอนนะครับหนา
หาดีอยู่
หนาดีนะครับตัวนี้ครับหนาดีแข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับ นะครับแล้วก็ นะครับตัวนี้ครับ CMT นะครับเป็นสติ๊กเกอร์สะท้อนแสงนะครับตอนคืนนะครับไฟส่องมาจะเห็นเป็นสะท้อนแสงหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวหนังสือหรือว่าจะเป็น ตัวนี้นะครับป้ายระวังนะครับนะครับ ครับหัวเกียร์นะครับตัวนี้หัวเกียร์ใหญ่ นะครับใหญ่แน่นอนใหญ่พิเศษแน่นอนนะครับ หัวเกียร์ใหญ่เฟืองใหญ่ลูกปืนใหญ่นะครับ
ครับ
นะครับเฟืองแบบเฉียงนะครับลดแรงกระแทกลดแรงสัมผัสเหมือนกันนะครับได้เลยนะครับใส่น้ำมันเกียร์เบอร์ร้อยสี่สิบเหมือนกันใช้ขนาด เติม หนึ่งจุดแปด ลิตรทุกๆสองร้อยชั่วโมงเปลี่ยน
ครับ
นะครับตัวนี้จะมีที่ดึงเปิดให้แล้วนะครับ แข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับมาเรื่องทางด้าน นะครับ ห้องลูกปืนฝั่งนี้นะครับเป็นลูกปืนใหญ่ นะครับใหญ่พิเศษของบริษัท CMT เลยนะครับนี่นะครับเป็นเป็นที่เติมน้ำมันนะครับตัวนี้จะเป็นน้ำมันนะครับเราใส่น้ำมันลงไปได้นะครับแต่ตอนนี้บริษัทเติมมาเรียบร้อย นะครับเราไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะครับ
ใช้น้ำมันเกียร์และน้ำมันเครื่องครับ
น้ำมันเกียร์ครับน้ำมันเกียร์เบอร์ร้อยสี่สิบทุกจุดเลยนะครับ
จุด
ใส่น้ำมันเกียร์เบอร์ร้อยสี่สิบใหม่ทุกจุดเลยนะครับ เราเติมมาเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับตากล้องมาดูครับ นี่นะครับ เป็นของตีตามีมีแผ่นเพจสินค้าเรียบร้อยนะครับของบริษัท CMT นะครับตัวนี้นะครับ เป็นรุ่นเมตรแปดสิบนะครับใส่กับรถไถคูโบต้าสี่สิบห้าแรงหรือห้าสิบหนึ่งแรงนะครับหรือแรงม้านะครับของรถไถทุกรุ่นนะครับสี่สิบห้าหรือถึงห้าสิบหนึ่งใส่ได้นะครับมีแผ่นเพจสินค้า นะครับเรียบร้อยนะครับ เรื่องใบโรตารี่นะครับตัวตัวนี้นะครับจะเป็นหนาเจ็ดมิลนะครับนี่หนาเจ็ดมิลนะครับเป็นตัว C นะครับเป็นโค้งตัว C นะครับเป็นเหล็กโบลอนนะครับอย่างดีนะครับ ครับที่สำคัญนะครับท่านใดนะครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับ ที่อยากซื้อนะครับที่โรตารี่พังโรตารี่เสียนะครับไม่อยากซ่อมไม่อยาก ไม่อยากซ่อมเพิ่มนะครับมาซื้อใหม่ได้เลยนะครับจัดไฟแนนซ์ได้แล้วนะครับซื้อสดและผ่อนได้แล้วนะครับที่สินเชื่อศักดิ์สยามนะครับทุกสาขาทั่วประเทศนะครับเหมือน ตัวอย่างที่ลูกค้าท่านนี้นะครับแกซื้อในแบบระบบแบบระบบเงินผ่อนนะครับที่สินเชื่อศักดิ์สยามนะครับซื้อจริงขายจริงส่งจริงได้จริงนะครับ โทษนะครับผมขออนุญาตสอบถามเห็นโรตารี่ของบริษัท CMT แล้วรู้สึกเป็นยังไงครับ
ก็ถูกใจครับ
ถูกใจเนาะ
ครับผม
น่าจะแข็งแรงทนทานนะครับ
เจ้าน่าจะแข็งแรงทนทาน
วันนี้มาส่งแล้วอีกสองสามวันก็น่าจะได้ปั่น
ครับ น่าจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ
ลองใช้ดูเลยครับเรื่องการรับประกันรับประกันหกเดือนนะครับเบื้องต้นนะครับนะครับ
ครับ
เห็นทางร้านเรามาส่งแล้ว
ภูมิใจครับ
รู้สึกเป็นไงครับดีใจเนาะ
ดีใจและภูมิใจมากครับ
ครับจัดไฟแนนซ์ได้จริงเนาะ
ครับจัดได้จริง
จัดไฟแนนซ์ได้จริงท่านใดที่มองหาเชิญเชิญชวนได้เลยครับว่าจัดได้จริงครับ
ครับใครอยากได้โรตารี่เชิญชวนได้ไปเลยเลยครับ
สินเชื่อศักดิ์สยาม
สินเชื่อศักดิ์สยามที่เมืองคงนะครับ
ครับหรือทุกสาขาทั่วประเทศนะครับไม่ว่า
ทุกสาขาทั่วประเทศนะครับที่เขามีจัดไฟแนนซ์ได้เลยครับ
ครับ โอเควันนี้
ของศักดิ์สยาม
ครับวันนี้ซื้อซื้อซื้อจากทางร้านเราไม่ต้องมีมัดจำไม่ต้องมีอะไรเนาะ
ไม่มีมัดจำครับ
มีไม่มีมัดจำนะครับไปเก็บเงินปลายทางที่บ้านเลยนะครับ
ครับ ครับของถึงส่ง ส่งของถึงบ้านจ่ายเงินครับ
ครับโอเคนะครับวันนี้ขอขอบคุณคุณลูกค้าเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับของก็ดีจริงครับ